มันสิดึงได้ในตู้ มันบ่มื่น ตัดต้นพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ ตัดต้นมะพร้าวเด้อ มะพร้าวแหน่มันยังพอละเอะ เอ๊ะก็ทับหัวเจ้าของมันนะ โอ้ยหมาน้อยก็ได้ ดึงดึงดึงไปดิอ้า อ่าเกือบเนาะเกือบถึงเฮือนเนาะ มาแล้ว อืมนี่อะไรน้ำมันน่ะ
บันไดนะหันแบกมาด้วยบันได
เออ
เดี๋ยวบันไดมา ขึ้นเลยสบายบ่เดี๋ยวนี้มัน ตามว่าเนี่ยกินเป็นกินได้ครับ ยุ่มก้นนะ ยังยุ่มมันอ่อนตัวนี้
แล้วก็เบิ่งมะพร้าวเบิ่งแบบนี้โบ พอละ หรือว่าพอละ เมื่อวานนี่เมื่อวานคือมันเบิดแล้วมาเหลือแต่ เขากินเมื่อวาน นี่ก็ตัดเอาเห็ดพลอยไม้กวาดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไม้กวาดเห็ดพลอย <laughs> พาบ่เข้าเขาเอิ้นว่าพาบ่มีผัว เออสิไปพ้ออีแม่ นั่นตีนตัวหานาอันใหญ่
ผักกระอันนี้เนาะ
คักอะไรมันหักอ่อนนะ
ตอนใบล้านหั้นนะ
เออ
เป็นทำใบล้าน
แต่คมเราไปเมื่อวานนี้เรายังเฮ็ดแล้วล่ะไม่กวาดล่ะ
ปัดแต่ว่านี่คุณบอก
เออ มันได้เราเลยขึ้นตัด
หัวค่อยมันไม่มีปะ
ฮะ
เออมันจะแตกซะแล้ว
<laughs> นี่เขาขึ้นตัดต้นอันนี้กัน